สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะพามาดูการตำส้มตำของร้านดังนะครับร้านโจโจะหลายคนต้องรู้จักนะครับเพราะว่าดังมากในโซเชียลในออนไลน์นะครับแต่หลายคนเนี่ยยังไม่ได้ชิมวันนี้บุกหลังครัวมาดูการตำส้มตำครับที่เห็นเนี่ยเขากำลังทำน้ำส้มตำปลาร้านะครับ
ค่ะ
พริกครึ่งโคกไปแล้วนะครับยังไม่พอครับ
อันนี้พริกแห้ง อือหือ
ใส่พริกแห้งอีกนะฮะพริกสองชนิดเนี่ยพริกสดมันจะเผ็ดแบบแสบๆแต่พริกแห้งเนี่ยมันจะให้ความแบบเผ็ดนานนะครับแล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปนะครับทุกอย่างไม่ได้ตวงเป็นช้อนนะครับตวงเป็นกระบวยนี่ก็น้ำตาลทรายนะครับใส่ลงไปครับสองกระบวย ไม่ใช่ผงชูรสนะครับอย่าเข้าใจผิดนะแล้วก็อันนี้เป็นเกลือครับส้มตำธรรมดาเขาจะไม่ใส่เกลือนะแต่ที่นี่ใส่เกลือลงไปแล้วก็มีกะปิด้วยครับถ้าดูจนจบเนี่ยทุกคนได้สูตรลองเอาไปทำตามได้เลยนะฮะ อันนี้เป็นน้ำส้มตำที่เขาแบบทำครกใหญ่ๆไว้แล้วก็เพื่อที่จะเสิร์ฟหลายๆจานนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นมะกอกนะครับใส่มะกอกลงไปมะกอกก็จะเพิ่มความเปรี้ยวความหวานแล้วก็รสชาติที่กลมกล่อมนะครับ แล้วก็กระเทียม แล้วก็น้ำตาลปี๊บครับอย่างที่บอกที่อื่นเนี่ยตวงเป็นช้อนนะแต่ที่นี่ตำทีนึงครึ่งโลครับผม แล้วก็ใช้สากยักษ์ตำแบบนี้เลยครับครกนี่ก็ไม่ใช่ครกแถวบ้านเรานะครับเป็นครกใหญ่มากๆเป็นครกไม้ครับ ตำลงไปให้ทุกอย่างมันเข้ากันครับ โอ้โห
อืม <laughs> เสียงหายแล้ว
สากยาวมากครับผม ปกติไม่ตำเร็วขนาดนี้นะผมสปีดให้ดูนะฮะแล้วก็มะนาวที่นี่ต้องบอกว่าใช้เป็นมะนาวสดนะครับ หั่นสดๆแล้วก็ บีบสดๆลงไปเลยครับ ลุงก็จะยืนคุมการทำงานตลอดเวลาครับผม ใส่น้ำมะนาวที่บีบแล้วลงไปด้วยเออแล้วก็อันนี้เป็นน้ำปลาร้าต้มสุกแล้วนะครับสูตรของร้านโจ๊ะโจ๊ะเลยครับ
ต้องกรองด้วยนะคะ
ทุกอย่างนะครับจะมีการกรองเพื่อความสะอาดด้วยนะครับ แล้วก็มีการใส่ถุงมือด้วย
หอมน้ำมะขามเปียก
อันนี้เป็นน้ำมะขามนะครับ น้ำมะขามต้มสุกนะครับใส่ลงไป อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นน้ำตาลเคี่ยวนะครับ แล้วก็น้ำปลาครับผมไม่ต้องบีบเลยครับเอามีด ผ่าขวดใส่ลงไปทั้งขวด หนึ่งครกหนึ่งขวดใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันนะครับโอ้โห หน้าตาน่ากินมากเลยครับ ถ้าไม่บอกเนี่ยไม่รู้นะว่าเขากำลังทำส้มตำกันอยู่นะครับ นึกว่าทำน้ำจิ้มซีฟู้ดใช่ไหมฮะไม่ใช่ครับอันนี้คือน้ำส้มตำครับ ลุงก็จะ final นะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงต้องผ่านลุงทุกครกครับ ลุงบอกเอ้ยไม่ได้เรื่องเดี๋ยวลุงเองดีกว่าใส่น้ำปลาร้าลงไปเพิ่มนะครับถ้าไม่อร่อยลุงก็จะเพิ่มตรงนั้นเลยไม่ต้องกะไม่ต้องตวงนะครับ น้ำปลาบีบใส่เข้าไปอีกนิดนึงอ่ะ
ลุงจะเป็นคนโขกเองทุกโขกนะ
แซ่บและใช้ได้แล้วนะครับ นี่นะครับ ที่ต้องทำแบบนี้เพราะว่าจะต้องตำหลายๆครกนะครับ วันหนึ่งเนี่ยขายเป็นหลายร้อยจานต้องแบบนี้เลยครับไม่งั้นไม่ทันนะ อันนี้เป็นตำซีฟู้ดนะครับ น่ากินมากๆครับมีกุ้งมีปลาหมึกมีหมูยอครับ เสร็จแล้วก็จะใช้น้ำส้มตำเมื่อกี้ที่ปรุงไว้ครับ อันนี้ลุงแกทำยำกุ้งสดให้ดูนะครับ นี่เนื้อกุ้งหนึ่งตัวใช้น้ำยำสองช้อนนะครับ คือพริกเยอะกว่ากุ้งนะครับ อ่ะป้อนเขาหน่อย อื้อหือโจ๊ะโจ๊ะไหมครับ โจ๊ะโจ๊ะไหม โอ้โห เป็นไงครับ เผ็ดสิครับถามได้ แต่ต้องกินครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตำซีฟู้ดโจ๊ะโจ๊ะครับ เครื่องเยอะมากๆครับ และอันนี้เป็น น้ำตำไทย อันนี้เป็นน้ำยำนะครับ เหมือนกันครับ ก็ราดลงไปเลย แล้วก็โรยด้วยเม็ดกระถิน นี่ครับ รสชาติเผ็ดนำแล้วก็เผ็ดตามนะครับ คนชิมบอกแบบนี้ฮะ มากันได้นะครับที่ซอยพหลโยธิน สามสิบเจ็ดทับหนึ่ง ครับ เปิดทุกวัน ร้านเปิดประมาณบ่ายสามโมงนะครับ ถ้ามาไวก็จะได้กินเร็วนะครับ แต่ถ้ามาช้าก็อาจจะต้องรอนิดนึง ที่นี่อร่อยหลายอย่าง เกือบเกือบทุกเมนูนะครับ ไส้ย่าง คอหมูย่างนี่ก็อร่อยนะครับ แล้วก็พวกยำพวกอะไรเงี้ย ไม่ผิดหวังมาได้เลยครับ ที่ร้านส้มตำน้องรีจอยโจโจครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพจแดกดึกไว้ด้วยครับผม สวัสดีครับ